สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการต่อยอดเกมแยกขยะนะครับ ซึ่งได้เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ว่าวิธีการทำเกมนี้ทำอย่างไรนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับวิธีการทำเกมนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาต่อยอดเกมนี้เนื่องจากว่ามีคำถามว่า จากที่เคยพาทำนั้นมันมีขยะแค่ชุดเดียวนะครับ ถ้าอยากให้มีนะครับขยะทั่วไปขยะเปียกขยะอันตรายนะครับมีหลายๆภาพนี่หลายๆ item เนี่ยมีวิธีการเพิ่มยังไงนะครับให้สามารถ run โค้ดที่สอนไปแล้วเนี่ยให้มันทำงานได้ถูกต้องนะครับเพราะว่ามีหลายท่านไปทำแล้วก็ปรากฏว่าประยุกต์แล้วก็ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะแนะนำนะครับเดี๋ยวจะให้ดูโค้ดเก่าก่อนนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ เมื่อเปิด layout ขึ้นมานะครับก็จะมีการสุ่มขยะมานะครับแล้วเราก็แค่ลากขยะนะครับไปให้ลงถังขยะ ตามภาพที่ถูกต้องนะครับถ้าเป็นขยะทั่วไปนะครับก็ลากไปใส่ทั่วไปถ้าเป็นขยะอันตรายมีพิษก็เอาไปลง ถังขยะสีแดงอย่างนี้นะครับแยกสี เสร็จแล้วก็หมดเวลาก็จะโชว์สกอร์ขึ้นมานะครับนี่คือโค้ดเก่านะครับหรือว่าไฟล์เก่าที่ได้สอนไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในคลิปนี้จะต่อยอดให้มีหลายๆ item ทำยังไงนะครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็จะทำการเปิดนะครับ double click item เดิมขึ้นมา จากนั้นจะให้ rename นะครับ animation ตรงนี้ ตั้งชื่อว่า item หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ add animation นะครับตั้งชื่อว่า item สองนะครับ คลิกขวา add animation ตั้งชื่อว่า item สามนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำขยะเยอะไหมนะครับถ้ามีเยอะก็เพิ่ม item ไปเรื่อยๆนะครับในคลิปนี้ขอยกตัวอย่างทั้งหมดสาม item ก็พอนะครับ ทีนี้ชุดเดิมก็คือ item หนึ่ง สี่ภาพนะครับซึ่งแต่ละภาพนั้นก็จะตรงนะครับตรงกับภาพขยะแต่ละเฟรมเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าภาพถังขยะของเราก็จะเป็นเฟรมศูนย์เฟรมหนึ่งเฟรมสองเฟรมสาม เพราะฉะนั้นภาพ item ขยะนะครับถ้าเป็นขยะเปียกเป็นผักอย่างเงี้ยก็จะเป็นเฟรมศูนย์ตรงกัน ขยะมีพิษนะครับก็จะตรงกับเฟรมหนึ่งนะครับสีแดงนะครับ ขยะทั่วไปนะครับ ไม่เอามาใช้ประโยชน์ได้อีกแล้วก็จะเป็นเฟรมสองนะครับแล้วก็ ขยะที่สามารถนำกลับมา ไปรีไซเคิลนำกลับมาใช้งานได้ก็จะเป็นหมายเลขสามนะครับเราจะต้องเรียงภาพแต่ละเฟรมนะครับให้ตรงกับภาพถังขยะแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเรานะครับได้ item หนึ่งทีนี้เราก็ไปทำ item สองนะครับคลิกลงไป ไปนำภาพขยะที่เราจะเพิ่มนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ import frame from file นะครับ ก็ไปนำขยะชุดที่สองเข้ามานะครับ สี่ภาพเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ Open เข้ามา ลบเฟรมศูนย์ออกนะครับ คลิกขวา delete ทิ้ง speed ตรงนี้ก็ให้เป็นศูนย์นะครับ เมื่อเราเรียงแล้วต้องเรียงให้ตรงด้วยนะครับอ่าอย่างเช่น แตงโมเป็นขยะเปียกนะครับ ภาพที่สองหลอดไฟเป็นขยะอันตรายนะครับ ภาพที่สามกล่องนมเป็นขยะทั่วไป แล้วก็ภาพที่สี่นะครับ กระดาษก็เป็นขยะรีไซเคิลอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้น item สามครับ คลิกลงไป แล้วก็คลิกขวา import frame from file นะครับ ไปนำภาพขยะชุดที่สามเข้ามานะครับ สี่ภาพเช่นเดียวกันนะครับ คลิกขวา delete frame ศูนย์ทิ้งนะครับ แล้วก็ดูว่าตรงไหมนะครับเปลือกกล้วยเป็นขยะเปียกนะครับ เข็มฉีดยาขยะอันตรายนะครับ ถุงมาม่าซองขนมก็เป็นขยะทั่วไป แล้วก็ขวดพลาสติกก็ขยะรีไซเคิลอย่างนี้นะครับ เมื่อเรานะครับได้ครบแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับต้อง speed ให้เป็นศูนย์ด้วยอ่ะ speed ให้เป็นศูนย์ด้วย ทั้งสาม item เลยนะครับ speed ต้องเป็นศูนย์หมด เมื่อเรียงได้ตรงทุกเฟรมแล้วนะครับ เราก็ปิด จากนั้นนะครับเราก็ไปเพิ่มคำสั่งให้สุ่มแต่ละชุด item นะครับ วิธีการก็มาที่ Event Sheet นะครับ จากนั้นในบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ทุกๆสองวินาทีนะครับ มีการสุ่มตรงนี้เราก็ add action เข้าไปเลยนะครับ add action นะครับ จากนั้นไปที่นะครับ item ดับเบิลคลิกเข้าไปทำการ set animation นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับให้ลบออกแล้วพิมพ์ shoot นะครับ ch ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ shoot วงเล็บเปิดนะครับเปิดวงเล็บขึ้นมาพร้อมกับพิมพ์เครื่องหมาย double quote เราก็เลือก item หนึ่งแล้วก็ double quote แล้วก็ปิดนะครับคอมมาค่อย double quote ขึ้นมาเลือก item สองนะครับ double quote อ่าคอมมาก่อนแล้วก็ double quote นะครับแล้วก็เลือก item สามอย่างนี้เลยแล้วก็แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ หมายถึงนะครับ shoot ก็คือการสุ่มนะครับ สุ่มว่าจะสุ่มไอชุดขยะชุดหนึ่งหรือชุดสองหรือชุดสามนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Done เมื่อสุ่มแล้วเราก็ให้ไปสุ่มเฟรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้นะครับสลับตำแหน่งนะครับ ให้ลาก set animation frame มาข้างล่างตรงนี้นะครับ ให้ shoot ชุดขยะก่อน item แล้วค่อยมา shoot frame นะครับ เมื่อปรับโค้ดตามนี้แล้วเราก็จะมา run ทดสอบเดี๋ยวเวลานะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มขึ้นสัก สามสิบ วินาทีนะครับ กดปุ่มโอเค และตรงนี้นะครับเราสามารถสุ่มนะสุ่มเวลาได้ด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าต้องทุกๆสองวินาทีเป๊ะๆนะครับ เราอาจจะพิมพ์คำสั่ง random นะครับ Random แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ สุ่มเวลาตั้งแต่หนึ่งวินาทีนะครับคอมมา ไปจนถึง สามวินาทีแล้วแต่ว่าจะสุ่มได้เท่าไหร่ ถ้าสุ่มหนึ่งวิก็ออกมาหนึ่งวิสุ่มสองก็ได้สองสุ่มสามก็ได้สามอย่างนี้นะครับ คลิกที่ปุ่ม done จากนั้นเราจะมาลองทดสอบดูนะครับอ่า อ่าเวลาสามสิบวินาทีเริ่มจับนะครับอ่าก็สุ่มมานะครับอ่าได้ซองมาม่าขยะทั่วไปก็ correct หนึ่งนะครับขยะเปียกนะครับ recycle นะครับมาม่าถ้าวางผิดก็จะ wrong นะครับอ่า recycle ถูกก็จะได้คะแนนนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับขยะเยอะแยะเลยนะครับหมายความว่ามีหลายประเภทไม่น่าเบื่อนะครับอ่าลากให้ถูก เวลาก็ลดลงนะครับอ่าลากให้ถูก ลากผิดก็จะเป็น wrong นะครับลากถูกก็จะได้คะแนนนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะมีการสรุปคะแนน correct เท่าไหร่ wrong เท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้า restart ใหม่ก็จะเริ่มนะครับใหม่นั่นเอง นี่คือนะครับวิธีการนะครับเพิ่มจำนวนขยะนะครับก็คือให้ มาเพิ่ม item นะครับไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็มาแก้โค้ดตรงนี้แค่นั้นเองนะครับเป็นการ สุ่มเลือก item แต่ละชุดนะครับไปลองนะครับ ประยุกต์ใช้งานนะครับเพื่อให้เกมของเราสนุกหรือว่าสร้างสรรค์กว่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ